นั่นจัง
มาแล้วจ้า วัตถุดิบหลักวันนี้ค่ะ ไข่จักจั่นนะคะ เขาเอิ้นเป็นตัวอ่อนหรือเปล่าวะ บ่แม่นไข่ดอก ตัวอ่อน
ไข่จักจั่นกินยังไง
กินยังไง เขาเอาอันแน่
ต้องเหนียวอยู่ด้วยล่ะ
เดี๋ยวเราจะทำหนึ่งกระทงนะคะ กระทงนี้ 100 บาท
ที่จริงนะ
เดี๋ยว ของหายากเด้อ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวเด้นี่
เว้าถึงนี่นะ
หากินยากแท้เด้อ
สุกแล้ว โอ้ย ไลฟ์สดอีกนะ แป๊บเดียว
เดี๋ยวเราจะไปทำเมนูอะไร คอยติดตามกันต่อไป มาแล้ว ไข่จักจั่น
มานับกันว่า
มาจ้ะ
100 บาทได้กี่ตัว
บักใหญ่ แล้วหัว
ที่แบบนั้นละ 200 นับ
อ่ะ นับนะ
ก็เริ่มร้อนเสียงไลน์แมน ไลน์มา
เออ เจ๊ปอปอก็สั่งไลน์แมนเป็น
สอง
ไลน์แมนก็ได้ตามกันเที่ยวสา
สี่ หก แปด 10 12 14 16 18 20 23 25 27 30 33 35
38
38 ตกตัวจักบาท
38 ให้ลอง
ไข่แมงแคง
ไข่แมงแคง ไข่แมงแคง
ไข่จักจั่นเขาล้างน้ำบ่
เอาใบตองมาแล้วก็ใส่เกลือ ต่อไป
ไปเอาใบตอง
ประตูมันเก๋ๆอ่ะพี่เบียร์ เออ แต่กะว่าต้องห่อ
ได้แล้วอุปกรณ์ง่ายๆ ไม่ยาก ลงไฟก่อน
เอาลง
ก็ลงไฟเลยค่ะ
เอาค่ะ อย่าเข้ากล้องเนาะ
มีไฟ คนมีไฟหอมได้บางจ้ะ ช่วยด้วย อันนั้นก็ได้ หยุดแล้วก็ถ่ายใหม่ก็ได้ ถ่ายหลายๆ อันก็ได้
เอา สิบ่ออก
มาต่อกัน
เป็นไหม
ได้ใบตองมาแล้วนะคะ เราจะมาห่อ ห่อแล้วก็ไปย่างไฟกัน ตอนที่ย่างคือห่อใบตอง เกลือ ต้องเกลือก่อน เขาสูตรเขาบอกมาว่า โรยเกลือนิดนึงค่ะ
เอาโรยไป
100 บาทนะคะ 100 บาทนี่ อันต้องอย่างบอกตาต้องจับจ้องทุกตัวนะ อย่าให้มันหลุดมันเหี่ยมันหาย
เอา
ไม่ได้เป็นอะไร ที่ถึง
เอาทุกมุม เขียงเคียงแคงใส่ทุกมุม ห่อหลวมหมดวะ ค่ะ ใจจดใจจ่อนะคะ หมกไข่จักจั่น100 บาท ต้องจับ <coughs> จับตาทุกตัว ทุกไข่
โอ้ที่ไหนก็มีตลาด
คลิปดำเหรอ โอ้ย
สีดำๆมันนะ
ร้านเครื่องเขียนไง
มึงที่ต้องไปค่อยซื้อ
ระหว่างรอ มีอยู่ มีอยู่ ระหว่างรอไข่จักจั่นสุกค่ะ
ก็กินลูกชิ้น ก็กินลูกชิ้น ก็กินลูกชิ้นโชว์
อะไร
เออ เออเอามา
เลิศเนาะ ไม้จักบาทเนี่ย
ค่ะ
โอ้ ชีส
ชีส
มีชีสด้วย ได้หลายเนาะ
เป็นหนองในด้วย
ผักบุ้งเป็นอัน
ห่วย
เป็นผักบุ้งอันธรรมชาติ
การบัวแตก
กินแล้วตาย ลืมว่าเขาใส่ยาฆ่าเบื่อ ยาฆ่าหญ้า ลืมล้าง
ซักลงทำไม โอเคเนาะ
เปลี่ยนสีของประตู
เอาแล้วนะคะ ดูค่ะว่ามันจะสุกหรือยัง
สุก เออๆ
อุ้ย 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 แดง
มันสุกก็ไปหมกอีกแค่นั้น
เราคือบอกมาเราขายของ สิให้เราซิม มันแซ่บเนาะ
ระหว่างไม่สิเราเป็นคนมากินของป่าหรือเปล่า
โอ้ เพิ่นบ่แม่นของป่า
อุ้ย มากินของป่า อุ้ย แล้วกินแรง
ดู
กินเป็นบางอัน
ดูนะ ไข่มันแตกตบๆ แล้ว เหลืองเอ้อเฮ้อเลย
มันหอม
พี่ใส่จาน พี่ใส่จาน
ฮะ แต่นี่สวยดีนะ
มันมองไม่เห็นชัดเจน แล้วมึงก็จกข้าวทีนี้นะ
จะสิไหม้ เดี๋ยวขอชิมแบบว่า
พวกเน็ตไอดอลนะที่ซื้อสารนี่กูก็เลื่อนผ่านเลย มันลีลาจัดโพด
ไม่แบบว่า ได้อยู่ ได้อยู่บ่ของ
ในหม่องร่องอันเบรกมือนะ
ครบ 38 ตัวบ่นี่ งวดนี้หรือเปล่าวะ อาจจะลองชิมแบบ อันนี้ก่อนนะคะ เอาแบบว่าบ่ทันใส่หยังนะ 100
กินเถอะ ซื้อเลขก็เยอะกว่านี้
เออเอาลองนะ
เจ้าปลาร้า
เอ้ย มันไหม้อันนี้น่ะ
เขาไม่ได้กินนี่
มันไม่เบื่อหรอก
มันฝ่าวๆไปเลย
เขาเนียงใส่ข้าว
ไม่ใส่ไปเลย
วันนี้ข้าวเอาข้าวใส่เกลือก่อน
ใช่แล้วของหายาก
ได้แล้วบอกทุกอย่างได้
มันไหม้เกินไปวะ
เข้าอยู่นะ
หรอ
ผม มันเป็นคนมัน
ไหนกูลองดิ
ผมไม่ได้
เอามันสุกไหมนี่ตัวนี้คือบัตเตะ
ซุกมันซุกโคตรนะ
เอาไม่ดีใส่จะมาสุกไหม
ก็ได้อยู่นะ
เอาเกลือก่อนนิดนึง
มันใส่ผักบ่
บ้าบอ
ผักหอมเนาะ
ไปเนาะ
ยำมันเลย
การเข้าถึง
อุ้ยนี่คือสิ่ง
ใส่สบายนะใส่แห้ง
ได้อยู่เอาเกลือมาให้หน่อยเอาเกลือมาอีก
ถ่ายแล้วหนึ่ง
มันต้องกินกับเกลือ
ไหนอะ
เด็ดเลย
เอาตัวเล็กๆนะ
แม่งกันแล้ว
โอ้ก็เปิดให้หน่อยไม่ยาก
ไม่มันไหม้โพด
อะไรนะ
บ่ได้อัน
บีออก
เป็นไง
เอ็ดบ่ได้แตะใส่อันนั้น
ก็คือบีอีนูจะกินนะบอกเคยกินนะที่เบื่อ
อืม
จะไปหากินเพราะพี่มันสิแพ้อันนี้มันไข่อีหยังมึงวะ
มันแพ้ดิ
เอามือมึงเหลืองเหลือง
คือยังไม่เคยกิน
<laughs> ก็กูบีบไง
มันติดมือมึงเบิดและล่ะกูว่า
มันเป็นเชื้อนะเขาว่า มันเป็นเชื้อรานะมันไม่ใช่ไข่
ไข่มันติดมือมึงเบิดและล่ะ
เอาไม่เนี่ยแต่ในตัวหนึ่งเอาเกลือมาด้วย เออ
บอก
มันจะเข้ากัน
มันลายอะมึง
ข้าเจ้ากะเหนียงเนี่ยนี่กูเห็นเขาเหนียงฮะ
ไม่เห็นในรสชาติอหย่างเลย มาซิมเหมือนเชฟ
บ้าเตรียมมือกู
เป็นได้ไหนฮะ
เออก็มันดี
นี่ยาย
อันนั้นในหม้อค่ะ
นะ
อืม
มันมันมัน
เอาไป
เขากินอันนี้อยู่
แม่ว่าบอกหัวเลยสิเพื่อที่จะเข้าอันเนื้อแดงให้ บอก
นี่นะใส่เป็นคำเลยสิโรดมันอยากไหม้
เอามาขั่วนะคือบอกเอามาแล้วก็มาใส่ตาม
มันไหม้แห้งโพดไหม้เกินไปครับ
โอ้ยกิน แบบเป็นคิวเป็นไปแล้ว
อืม
กินหรอก
ได้
เรื่องเนี้ยปิ้ง
ก็อร่อยอยู่
แซ่บ
กูเสียบไม้กินเลย
ของพ่อผู้เฒ่ามาก
นี่นะ มันอร่อยเหรอทำไมค่อยกินเมื่อกี้ค่อยไม่ได้รสชาติหาหัวอะไรเลย
เดี๋ยวซื้อมาให้อีแม่กินมันเดี๋ยวกูจะไปล้างมือมือกูเหมือนคนนั้นบายอะไรมา
ปลาเหลืองติดเข่าเลยยาย
มันพอได้
ร้านทางยาเหลือง
มันมันมัน
เนาะ
มันมัน
เขาปิ้งขายด้วย
มกก็หอมอยู่
โจ๊กเอาให้อันนี้อันนี้ด้วย
โอ้อันนี้ไง
ได้ ได้อยู่
อันนี้เขี่ยมันออก
ยายา
ของหายากมาก
เออ
เขามาขายเขาแล้วมัน
เอายัง
เอาเข้าเหลืองออกเลย
ก็คือเหลืองขนาดนั้นป้าปานกินแมงลิ้นหมาบัดนี้
แม่งอีหยังทีเดียว
ไข่แมงจักจั่น
อ๋อเคยกิน
ไข่จักจั่น
มันจะมี
เนี่ยมันอันนั้นเกินไปวะ แห้งโพด
เขาจะอ่านเลย
แล้วมกเห็ดไหม้โพด
มันอัน
อืมค่ะโอเค ได้อยู่
มันเนาะแต่ว่า
ได้ที่แปลบอกว่าไม่ละ
ต้องใส่ ได้ที่แปลแบบว่าไม่ให้ขายหน้า
ได้ของกินหายาก
ได้ที่เกียร์ก็ได้
รสชาติก็ได้อยู่
ได้ที่แปลว่าต้องเอาเนี่ย มันจะเป็นมันจะเป็นรสชาติอันนี้
มันเป็นยาด้วยนะ
อืม
อืม
แต่เมื่อคืนกินแกงเห็ดใส่ผักหวานก็อุจจาระเยอะเวอร์
โอเคค่ะ